เฮ็ดบุญเมื่อนี้กับเขาเจ้าก็ฆ่าควายพร้อมนะพี่น้องเอ้ย ได้ฆ่าควายพร้อมเด้นะได้ควายก็เอาซีนพร้อมพี่น้อง ได้เอาซีนพร้อมนะ ได้ซีนก็หลายเติบได้400,000พุ่นได้เนี่ยนะพี่น้องเอ้ย บ่หลายก็บ่หลายปานใดเนาะ สบายดีนกน้องของเราสบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีเพราะว่ามื้อนะคั้นนั่นแป้งนะพี่น้องเอ้ยสบายดีตอนเช้าๆเนาะตอนนี้ก็กำลังคั้นแป้งพี่น้องเอ้ยคั้นแป้งสิเฮ็ดข้าวต้มเนาะเฮ็ดข้าวต้มเดือนนั้น เดือนเก้าพี่น้องเดือนเก้าดับได้ เฮ็ดข้าวต้มอันนี้นะแบบว่าเป็นบุญฮีบของประเภทนี้ของอันชาวลาวพี่น้องอายุใส่กันได้เฮ็ดมาทุกคน เพราะว่าค่อยก็ได้เอาข้าวนั้นมาอันคั้นพี่น้องเอ้ย คั้นข้าวนี่ก่อนเนาะ บีทาก็เอาคั้นในข้าวนี่ก็พอได้ปั้นไว้ ให้มันเป็นอันนั้นแล้วก็เฮาก็สิมานึ่งพี่น้องเอ้ยเฮาอันมีกับข้าวอัน ข้าวแป้งพร้อมแล้วก็ข้าวพร้อมปนใส่กันนะ อันก็ค่อยก็ได้โคกะทิมะพร้าวแล้วโคมะพร้าวพร้อมพี่น้องอันขูดมะพร้าวแล้วก็โคมะพร้าวเนาะโคมะพร้าวแล้วแล้วก็สิมาห่อพี่น้องเอ้ย ก่อนสิเปิดไปเฮ็ดข้าวต้มก็ขอบุญขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อ คนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวเพัดสะดีขอขอบอกขอบใจหลายหลายมาเบิ่งตอนต่อไปห่อข้าวต้มเด้อพี่น้องเด้อมาลุ้นน้ำกันสิเป็นแบบใดเนาะ
ใส่ถุงหันไป
นี่บ่ มันนี่บ่
ติดแต่เดี๋ยวนี้จะบ่ติดหรอก โอ้ยอย่าไปใกล้เอากระโต๊ะซีนั่นมาให้ได้เด้อ นี่ก่อน ขอเพื่อเอาอันกระตู้มาพร้อม
กำลังห่อข้าวต้มพี่น้อง ห่อข้าวต้มกับหมี่ ใส่เจ้านะนะ เอามาแบบนี้ ได้อยู่บ่
เสียงจะไปอยู่ เออ
นึ่งนึ่งแล้วมันกระมุนแล้ว
หมุนนะ เออหมุนนะ เหลมันเห็นแล้วเขาฝันอย่างนี้นะ
หลาย
อืม อืม
มาไปสิห่อ
โอ้โห เอาตู้คนนะ
ห่อแบบนี้พี่น้อง ใช้ไม่ตัดนะสะเบะ
เห็นบ่กันมาฮะ เบิ่งนู้ เอาไปอีระบอก
แล้วเอาไปแล้วนะ
เอออีระบอก
ลูกชายกับการสารวินสารวนนำอยู่นะ
มันชื่ออื่น
กำลังเฮ็ดดิบเอ็ดกินข้าวพี่น้องเอ้ยนี่ค่ะ
มันชื่อมีของกินคือเว้า
เอ้ยฉันรถแดง
เอาที่เจ้าต้มมาอยู่
ดิบแน่แล้วก็สุกแล้ว
กินกิน
บ่ขมเลยเอ้ย
ผมบอก
มาคมดอกมันไม่ไม้ดิบได้กินนะ
มันบ่เข้ากันกับอันนี้
อันนั้นเหรอ
หาย
ใครเราเขา
กินมาลูก
มาบ่มามามาลูก
มาเลย
มาถึง
เลี้ยวนะ
ก็มาเป็นไม้ดิบ
งอกเลย
เลี้ยวแล้วตัวทิ้งผมก็จะกินวันนี้
ข้าวเรากินข้าวเช้า มึงก็ไปป่ะ
บ่แล้วอยู่หัวนี่นะ
ไปกินพวกเขาไปกินพวกเขาแต่พวกนั้นนะ จะดูดิ
รถหัวนี่นะ
ขึ้นนี่ยังลูก
ก็จะไม่ไปแล้ว
ไม่ว้าวเลยน่าจะยังไม่ช่วย
กินมาเดี๋ยวพี่
ดูเขาเห็นนั่นกัน เฮ้ยไม่เอาเลย
กินของลูกมันเขามากินนะ
หมูใหญ่ยังไง
ไหว
ว่าทำไง
ยังไง
เดี๋ยวเอาหน่อย
หมูเป็นกินเนาะ
ของเขา
แต่โมเมนต์กูก็ยังสู้อ่ะแต่กู
เอาช่วยเสียน้ำเกลือป้อน
เดี๋ยวเรากินไก่ข้าวดำหน้าก็กินที่ถู ตู้หาหาอะไรที่วะ
นั่นเกี่ยว เกี่ยวไก่
เกี่ยวไก่มึงไปฆ่าน้อง
ตากับหมูพ่อแล้วย่าต้องหาไว้
มันคนเต็มเลยเนาะ
นั่นจนบ่พ่อกันนั่นนะ
บ่โหฮะกับบ่ได้
ควายตัวนึงบ่พ่อนั่นนะ บ่ได้มันก็อาศัยบ้านเฮาพี่ได้หลายนะที่
ทางในบ้านพวกกันควายตัวนึงอีโง่อี
งูชามตัวคุณบ่ เอาอะ
กินข้าวนั่นข้าวข้าเนาะ
บ้านห้าเจ็ดตัวปีนี้คือไปยินสาไปยินหือ
บ่
ได้หลายเขาจะท่องดิ
ก็ไปยินสา
เขาจะท่อง
ก็บ้านน้อยให้นะ
ข้าบ่หลายอ่ะ
บ้านใหญ่ฮะคือไปมีมีก็
มือเรามันใหญ่เขานะ มือลงไป
เอาใหม่มันมีแต่นั่น
บ้านใหญ่อ่ะมีควายเท่านะเขาฆ่าอยู่
มันเป็นตาเนี่ยมันใหญ่อะ
คือเขาลุงใบค่าเนาะเขาเท่า
เออ
น้าผมว่าว่าน่ะนะเอาตัวพึกไว้ไว้โดด
งูงูแห้งกับหมอ
มันมีเฮ่มันมี
น้อยก็ตามนะคะแนนมันชี้มันคักละพ่อเนี่ยไม่สนใจ
เออ
บ่ได้เน้นเนาะบ่ได้เน้นว่าเงินหลายเนาะเงินน้อยเนาะ
เงินตัวนั้น ให้มันกินคักแน่เนาะ
บ่ได้เน้นว่าชิ้นหลายชิ้นน้อย
บ่สนใจ อ้าวชุดจะพูดว่าไปเอาโค้งงูเท่าอยู่รถชุดนั้นเถอะ
เออ
<laughs> ชุดเอาโค้งนี่ชื่อคักอะไรนะ
อันนี้
ข้าวกะลิชีนกับถุงยางหูนึง ชีนะ
โอ้เขาก็ฉลาดไปนำเลย
แซ่บเลยนะ
ชื่อหลายชื่อละ
เขาก็ยังว่าตอนนั้นนะส่งนั้นคือได้หลาย
มักละนะ
บอกอันนี้มันชีนควายมันกับเพศแน่เนาะ
คุณว่ามันก็ราคามันก็7-8 ล้านผู
หมื่นเท่าไรเนี่ย อันนั้นอันพูดเท่าไรเนี่ย
เป็นเช่าเอ็ดพูด
ลองแทง
แล้วซื้อสุดละกระเทียนไป
อยู่นี่ละ
กินเถอะไอ้เถอะนี่นะ
กำลังห่อข้าวต้มเอาอีเบะเข้ามาได้พี่น้องได้หลายเติบเด้อนี่เด้อ แล้วห่อนี่ก็ได้แล้วแล้วนี่ คักๆทางนั้นนะ ยังอยู่ตัวนี้นะเพราะว่าสิเอาตัวนี้ไปนึ่งก่อนเด้อ เอาตัวนี้ไปนึ่งก่อน แล้วก็ยังสิได้ห่ออีกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าข้าวมันน้อยตัวนี้นะกำลังละคันแป้งอยู่พี่น้องเลย ยังคันแป้งอยู่นะ ยังแป้งบ่พอเนาะอัน ที่มะพร้าวมันน่ะเหลือพี่น้องเลยก็เลยได้หาแป้งมาอีก เอาแป้งมาเติมใส่ เอาแป้งมาเติมใส่อีกนะ ก็บ่มาทางที่คันสิแจก
ประเดี๋ยวเนี่ย มีทักโบไว้เนี่ย
ฮะ
โบให้มีบ่า
บ่มีแล้ว กำลังละคันอยู่พี่น้องเอ้ยยังบ่ทันได้แล้วดอก หลานสาวกะอุคลดอยู่นะ อยากคันซอยกันนะ ผู้นี้ก็เอามือซอดลงผู้นั้นก็เอามือซอดลงเพื่อละ ยังบ่แล้วเลยเนี่ยตีหูให้มันแล้วก่อนอันนี้เอ็ดข้าวต้มพี่น้อง เด็กไก่สิได้แล้วนะพี่น้องก็ทีนี้มันเหลวโพด มันตก มันตกพี่น้องเลย ว่ากัโหบางใหญ่นะนะอะไรเห็นเลยเพียง เรื่องได้แล้วบ่ซ้ำในบัดนี้ ลองเบิ่งอีกก่อนเด้อพี่น้องเด้อยันมันบ่ได้เด้อ แต่มันยังติดอยู่กับมันจะใส่อันนั้นอีกนะ แป้งตัวนี้ อีหอบตัวนี้นะ แป้งกับข้าวมันสิต่างกันพี่น้องเลยมัน ตัวนี้มันเหลว ตัวนั้นน่ะมันแน่น นี่พี่น้อง ได้ซ้ำ ได้ตื้มซะอีกยังแข็งๆอีกอยู่ ตื้มซะอีกจักหน่อยอะ ตื้มซะอีกพี่น้องคั้นต่ออีก ยังบ่ทันได้แล้วบ่ทันได้ ยังบ่ทันแล้วบ่ทันโทอยู่ คั้นติดคั้นต่ออยู่โอ้ย บีบติดบีบต่ออยู่ละสั่งกระปุ้นเข้าปากให้ซะ เบิ่งน้องผลอ้าวเพียงมาโอ้ยอย่าไปจับมักเพชรเพิ่นได้ค่ะได้ มักเพชรเพิ่นน่ะ น้อยอย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อ อันนอกจากมักเพชรน่ะบ่มีบ่อันอื่นนะ
บ่
เขามักเพชรเนี่ยเขาว่ามักเพชรผู้จะอยู่อะนะแม่นบ่มีแนวอื่นละเอาแนวอื่นเซ
บ่มี
เออ ได้แต่มักเพชรเนาะ บ่มีแนวอื่นได้แต่มักเพชร
เจ้าก็จนขายนะเนี่ย ส่งมาตลอดนะผู้จาน
ว้ายเย่มักเพชรเพิ่นน่ะ ลูกหน่อยนี่ เย่มักเพชรเพิ่นน่ะ อย่า
เดี๋ยวเอาไว้เอามาชาน เอามาไหว้มาชานยัง
เบิ่ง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 
ป้าเห็น
แล้วตัวที่สองอันนี้พี่น้องเอ้ยแม่เฒ่าได้ กำลังย่ออยู่มาเอามามาลูกสาวสิไปนั่งต่อ ลักสิคาน คานใส่พี่น้อง นี่คอยกระค้างปลาไปนี่เข้าไปเบิ่งตัวอยู่ในพี่น้องเอ้ยค้างใส่หม้อซึ่งนะพี่น้อง จักสิสุกแล้วบ่ จักสิสุกแล้วบ่เนาะ ปลาเด้อ ไปยังก็สิออกแปง สุกแล้วบ่ซิมเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง ข้าวต้มค่อยห่อนะมื้อเช้านี่ พอดีงามๆเลย เฮ็ดอย่างอันนี้นะแม่ เป็นแบบนี้นะ เฮ็ดโจย หยิบขันมักเบ่งบ่ เออพี่น้องเอ้ยมื้อแลงเอาลงบุญนะมื้ออื่นนะ นี่ก็มีขันมักเบ่งพร้อมได้อพี่น้องเด้อ มีขันมักเบ่งพร้อมได้เราก็หยิบไปผู้เฒ่าเพิ่นดอกมักหยิบแบบนี้นะผู้หนุ่มสก็บ่ได้หยิบดอกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวทาส่องเบิ่งเราหยิบเฮาก็หาก็ได้ คู่หนึงพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว เบะค่อยนี่แหละหยิบนะ เราก็เฒ่าเติบเราได้เบะค่อยนะได้พี่น้องเอ้ย ได้แล้วประมาณ60ปลาย70พู้นแหละเนี่ย เราก็เฒ่าเติบได้พี่น้องเอ้ยพยาธิพะเยา ตลอดเลยเที่ยวไปห้องหมอนี่นะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้แหละไข้แน่แล้วเดี๋ยวนี้กินข้าวกินน้ำแน่แล้ว เนี่ยเราก็ติดใช้แนวนั้น ขอข้าวขี้แสดเนาะ
เป็นคิว
โอ้ยข้าว
ให้ไป
พี่น้องเอ้ย
ข้าวกระบหลายท่าเจ้าเอ้ยพี่น้องมาขอได้ขี้แสด ได้ขี้แสดแล้วก็ได้นั่งเล่า เพิ่นก็มาขอข้าวเนี่ยได้ที่แสดได้ทางนั่งเล่ามาแตะบ้านใดเนาะ
มันงอน
บ้านห้วยโง่เออบ้านห้วยโง่ค่ำนี่เนาะ
กันดีๆบ่แม่นบ่
อีลาน้อยก็เป็นได้เอาข้าวใส่กับตันเออ
มันลง
เหลืองผงว่า โอ้ยเบ๊ไม่มีมากระแตนะ
เลยแค่เลยกันดิอีลาน้อยก็ข้าวกองโอ้ยมาขอข้าวน้ำแม่
เก็บมา
เอาขี้แสดมาเนาะ
แซ่บมาใส่เค็ม
บ่ได้บ่ซีนหมูป่า
โอ้ยมาใช้
ย่านว่าได้ซีนหมูป่าได้
เอาดง
วัดค่อยซื้อผัดขึ้นหนาๆเนาะขี้แสดอันนี้ผัดบางเนาะ
อ้าวกบ
มันแห้งเนาะคือว่ามันอันนั้นบ่
น้อยงามัน
นั่นเด้อ เราก็แค้วขมะเจ้า เราก็แค้วขมะคำพูดได้พี่น้อง <laughs> มาฮอดก็แค้วขมะเลย ไอ้เซลเซล
ส่งเลข
เซลครีมเออให้ทางเคิงให้อย่างพี่น้องมาขอข้าวพี่น้องเลย ก็เลยเฮาทาง เคิงเลยได้ให้เป็นกระเป๋าเลยค่อยก็ได้